พี่น้อง มื้อนี้พายายกรมาเลาะห้วยอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ <laughs> สวัสดีจ้า มื้อนี้มาหาเลาะห้วยเลาะหอง หาเก็บขี้เหล็กกับสับหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ สับหน่อไม้นี่แกงแซ่บได้พี่น้อง มันบ่คือหน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้ใหญ่มันแกงบ่ค่อยแซ่บ มื้อนี้บ่ได้เอาขากล้องมาเด้ เอามือยายสอนได้ถือเอานี่
มีอยู่บ้าน บ่มีคนมาเอาหวา
บ่มีคนมาเอา เพราะว่าเขากินปลานะพี่น้อง
โอ้ย ปลามันก็ไปเอามาได้ เขาก็เห็นก็เคียนไปขาย
นี่เบิ่งนี่ เขามาเอานี่ดอก นี่เงานี่เบิ่งแล้วบ่
อันนี้ก็ได้สองยอดเลยมันนี่
บ่เอาไปแล้วบ่
เออ แต่บ่ได้เกี่ยวเบิ่งคนตำ
หาอยู่หากินหาอยากว่าซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เขาก็กินปลาแน่ อันนี้แน่ ไปเบิ่งเงาพุ่นพี่น้อง
โอ้ย ยอดอีกเล็กจังนั่น โอ้ย งามอยู่นะ เก็บขี้เหล็กก่อน
เอา
ขี้เหล็กโค้งไปเก็บก่อน
เอา ยายกรไปเก็บขี้เหล็กขึ้นมา มันต้องแกงใส่ยอดมันนำได้พี่น้อง มันจังแซ่บ คันแม่นเอาหน่วยมันไปแกงแต่หน่วยมัน มันบ่ค่อยแซ่บ มาเด้อจ้า คุณยายจ๋า มาช่วยกันหาขี้เหล็กเร็ว กับสับหน่อไม้ แดดเปรี้ยงๆ เด้อพี่น้องนี่ ตอนนี้ใกล้สิเที่ยงแม่นบ่ยายกร ตอนนี้สิเที่ยงแล้ว พากันออกมาว่าสิมาเบิ่งข้าวงามนำแหละ ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นข้าวหรือสิเป็นหยัง <laughs> ใส่พี่น้อง มึงดอกสมหมูก ดอกสมหมูกนี่สมมุติว่า มือเฮาอันนั้นถืกเกี่ยวปะเลือดออกนี่ ยองๆ ใส่มันหายเลยได้พี่น้องนี่ เลือดหยุดไหลเลย อากาศดีดีแม่พี่น้อง แดดแจ้งแดงแจ๋เลย <laughs>
ไป
นั่นทางในนั่น กระโดดเอา แต่ทางล่างจักมีหรือบ่ บ่ฮู้เด้อ แต่ทางข้างทางปุ่นไม่เห็นอยู่หนอด ออดหนึ่ง นี่พี่น้อง หน่อไม้นี่แกงแซ่บเลยพี่น้อง เอาใส่กระต่ายย่างบ่ล่ะบางหนึ่ง เอาใส่อะเนาะ เปิดหาคือกบคือเขียดนี่ ไป ไปหายายกร ข้าวก็บ่มีซ้ำดอก ข้าวนาก้อนมีแต่หญ้าก้อน นาก้อนมีแต่หญ้าคือกันเอง โอ้ย บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่ได้กินดอก ไม่ได้กินดอกข้าว ขากล้องก็ไม่ได้เอามา ถือเอา มีบ่ คือบ่สับ สับ สับ คือบ่สับ สับเอา มีแต่หน่อหน่อยๆ เองพี่น้องจ๋า แหนงมันดอกก็แม่นหน่อมัน บูบูบาบาบ รถเกี่ยวข้าวเต็มทุ่งนาเลย ไม่รู้เกี่ยวข้าว ไม่รู้ว่าเกี่ยวหญ้า โอ้ย สงสัยเกี่ยว <laughs> เกี่ยวข้าวบ่เกี่ยวข้าวกะหญ้าหลายก็ต้องเอารถเกี่ยวคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ทุนบ่ได้กำไรก็เฮ็ดจั่งใด ปาถิ่มบ่ได้
โอ้ ยาวเบิดแล้ว
พูน บ่มีคนมาเอามันเลยยาวขึ้นแม่นบ่ หักเอาปลายมันน่ะ เออ หักกระแหนงมันน่ะ เขากินปลาหลายเด้เนาะ การทำมาหากินก็ลำบาก หาก็กินก็ยากยากพี่น้องเอ้ย เด้กำลังแทงขึ้นมานะ ทางเพื่อนตีน่ะกำลังแทงขึ้นมา รถเกี่ยวข้าวเป็นวุ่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 นอยู่พี่น้อง <laughs> ยายสอนก็ลงมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวมาสละ ได้จักหน่อ ขุดเอาแล้วบ่ตัวนั้น ฮะ
แล้วมันเป็นแหนง
อ๋อ
มันเป็นแหนง
อ๋อ
มันก็เอาตัว
อันเด้กำลังแทงขึ้นมานั่นแหละ เอาแล้วบ่
บ่ มันน้อยๆ
บ่ เอาไว้มันใหญ่ถมไว้
บ่ เอ้ย ดินแข็งจ้ะวะ แข็งแฮงพี่น้อง
ปล่อยต่อไปต่อ
นี่ก็ไถนา
มันสิได้กินข้าวนกกระยางขาวพี่น้องมันฮ้อง เออ หาเอาจั่งซั่นแหละ พุ่นน่ะเด้ ทางใต้นี่ ทางพี่ ทางไปตกพี่ ทางใต้ก็มีติดกันสองแหนงตัว ฮะ
ไอ้แหนงหน่อมัน
มันแทงเข้าไปข้างในพุ่นตัว มันบ่มีผู้ใดมาเอามันนะเฮ้ย
โอ้ย มันขึ้นนั่นเลย ไอ้แหนงเห็นมันได
มันแทงเข้าไปข้างใน ยังว่าผู้ใดดอก ยัดเข้าไปข้างในพุ่น
ไอ้ที่ยัดมันก็ไปเองเขาเนาะ
ฮะ
ไปเองเขามันสิไปยัด
บ่
เออ ก็ไปสิหลีไปเชื่อง
บ่ได้กินดอกข้าว ข้าวไม่มีเลย ฮะ ก็มึงเอาหรอบ่แนงนี่ ที่ว่ามันติดกันน่ะแหม่ โอ้ เอาแต่ปลายมัน ปลายมันคือแบบมันได้สามแหนง ปกกับบ่ได้เขาเห็นแต่น้องเขาหากิน โอ้ มึง ต้นน้อยๆ เนี่ย ยายกรก็เล็มเอา หาพิมพ์ หามิ่ม หาผึ้งนะ บ่มีบ่ เบิ่งห้วยหนองคลองบึงเด้อจ้ะ พี่น้องจ๋า พาพี่น้องมาเลาะท่งเลาะท่าหาหน่อไม้ กะบ่ใครได้ดอกพี่น้องเอ้ย ไปยายกรมันได้มันโยนน่ะมันได้วุ้น
นี่หยัง
หน่อไม้ล่ะ
มันไม่ได้ มันได้เก็บบ่นี่
ยัง
เอาได้บ่ของยาย
โอ้ ก็ยายสอน ของ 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 มันก็มาเบิ่งเขาตาย
ตายแล้วค่ะ
กับอันนั้น กับบักอีหยัง
โจ้
เออ พี่น้อง แค่นี้ได้อจ้าเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งเขาก่อน ให้น้องสาวก่อน บ๊ายบาย รักและคิดถึงทุกคนนะคะ
เล็กต่ออยู่ มันอะไรพ่อมาตก
อย่าลืมสับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายสองคนด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย นี่เด้อยายกรได้อยู่
ได้อยู่ ขี้เหล็กหน่อไม้ก็ได้ ต้นนั้นมันงามอยู่ แต่ว่า อันนี้บ่นี่ มันมีตอมีแตนบ่
ใส่ต้นใด
เด้ต้นขี้เหล็ก
บ่ไปเบิ่งติล่ะ เขาล่นเบิดแล้ว แต่ปีกายมันสิมีบ่
พูน ยาวบ่ยาวพูน
บ่
อันนี้นะ